เร็วเร็ว ลาว เร็วเร็ว วิ่ง เร็ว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  เร็ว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  น่ะลีลา ลาว ลาว ลาวเร็วเร็ว เร็ว ลาว เนี่ย ลาว ยืนงง ลาว ลีลา มันจะมืดแล้ว มานี่ ลาว แอะ เอาให้ลุกเหรอ แล้วแล้ว เร็วเร็วลูก โอเค จ้า โอเค พรุ่งนี้ Good night. Good evening. โอเค ใช่ไหม Bye. Bye. โอเค โอเค Bye. คอกี้ ลักกี้ มานี่ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์ ไหนณเดชน์ มีแฟนณเดชน์ Happy Happy Bye. งงยืนงง ยืนงงในดงห่าน น่ารักจัง นี่คือคอหานที่แท้ทรู คอหาน สวัสดี สวัสดี ครับ สวัสดีครับ ยืนงงในดงห่าน สวัสดี สวัสดี บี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  น่ารักตุง